บทสวดสรรเสริญพระธรรมคุณ ทำนองสรภัญญะ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาทร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตว์สันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึนยนต์ และเก้านับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิ์พิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางครรไล นามขนามขานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจครอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา กราบ